เปิดโพสต์ล่าสุดเจษ เจษฎ์พิพัฒน์ทำสิ่งนี้กับปรางชาวเน็ตซัดกันนัวทนไม่ได้ กลายเป็นสนามอารมณ์ชาวเน็ตไปซะแล้วสำหรับโพสต์ล่าสุดจากอินสตาแกรมของเจษ เจษฎ์พิพัฒน์ที่ลงคลิปดีดกีตาร์ร้องเพลงสุดละมุนกับปรางกัญญ์ณรัณโปรโมทละครบุหงาสารีที่เล่นคู่กันเป็นเหตุจากกระแสข่าวความสัมพันธ์คลุมเครือของเจษและแฟนสาววิววรรณรสซึ่งมีการโยงพาดพิงไปถึงสาวปรางด้วย งานนี้เรียกว่าคอมเมนต์ชาวเน็ตเถียงกันเละเทะ เช่น วิวสวยกว่า นอกจอพระนางจะอินกับละครแล้ว นั้นยังมีชาวคนดูที่อินกว่า ส่วนกูนั้นไม่เคยดูละครเลยใดๆคือเพลงเพราะมากค่ะ กลับไปดูแลนางเอกในชีวิตจริงบ้างนะคะ ในคลิปไม่มีวิวจ้าความคิดแย่มากนะ เอาเขามาเปรียบเทียบกัน มารยาทต่ำจ้าอีกอย่างวิวเจษเขายังไม่เลิกกันเลิกแซะเลิกเสลอเนาะ เป็นอะไรมากไหมเขาโปรโมทเพลงประกอบละคร คนเราสวยคนละแบบไม่ควรเปรียบเทียบใคร จะสวยกว่าไม่สวยกว่าคือไม่เผือกเนาะเรื่องของเขาแท้ๆ